ไล่ลงมาจะเป็นที่วางแก้วนะคะ เป็นที่วางแก้วได้สอง สองใบนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มตรงนี้ค่ะ สังเกตง่ายๆเลย Eco Mode นะคะ แล้วก็ Power Mode ถ้าลูกค้าอยากใช้แบบประหยัดนะคะ ลูกค้าก็กดปุ่ม Eco Mode ได้นะคะ ถ้าลูกค้าอยากจะขับแบบโอ้แบบซิ่งๆนิดนึงนะคะ ก็มากดที่ปุ่ม Power Mode ค่ะสำหรับเกียร์นะคะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ หัวเกียร์จะหุ้มด้วยหนังอย่างดีเลยนะคะ ส่วนเบาะแคปด้านหลังนะคะ นั่งสบายมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะจะแคบไปไหมนะคะ พี่อุ้มขึ้นมานั่งให้ดูแล้วนะคะ นั่งสบายค่ะ ถึงจะเป็นแคปแต่ก็นั่งสบาย สามท่านได้นั่งได้สบายๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นรถกระบะนะคะ แต่เราก็ตัดพรมกระดุมอย่างดี ตัดชุดเข้ารูปกับรถแต่ละคันให้ด้วยนะคะ สะอาดสะอ้านค่ะ รับรองนั่งแล้วสบายใจอย่างแน่นอนเลยค่ะ น็อตด้านข้างนะคะ ไม่มีการถอดขยับแม้แต่น้อยนะคะ น็อตยังใส่ปิ้งมาจากโรงงานเหมือนเดิมเลยนะคะ Toyota Revo Prerunner นะคะ ยกสูง เราจะต้องมีบันไดข้างค่ะ บันไดข้างก็บ่งบอกถึงการใช้งานของรถคันนี้เช่นเดียวกันนะคะ บันไดข้าง รอยน้อยมากเลยนะคะ เพราะว่าผ่านการใช้งานน้อยมากที่คนขึ้นลงขึ้นลงนะคะ แทบไม่มีรอยด้วยซ้ำนะคะ คันนี้นะคะได้หลังคาแคลิบอยนะคะ มีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านบน แถมมีกระจกมองหลังเพิ่มมาให้อีกนะคะ หลังคาคันนี้เป็นหลังคาเสมอเก๋งค่ะ คุณลูกค้าค่ะ รุ่นนี้เป็น Hilux Revo นะคะ สองจุดสี่ อี Prerunner นะคะ อยู่ด้านหลังเลย ไฟเบรกมีดวงที่สามแล้วยังมีดวงที่สี่เห็นไหมล่ะคะ ครบครันเลยนะคะ แล้วก็มือจับด้านท้ายก็เป็นโครเมียมเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะ มีกันชนให้เรียบร้อยเลยนะคะ กันชนนี้ก็พร้อมติดมาจากโรงงานเลยนะคะ คุณลูกค้าชื่นชอบใช่ไหมคะ รถคันนี้นะคะ ติดต่อสอบถามได้ง่ายดายเลยทีเดียวนะคะสำหรับ ที อาร์ คาร์ เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะคะ เรามีเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะคะสำหรับราคารถแต่ละคันนะคะ คันแรกของเราก็จะเป็น Toyota Revo สองจุดสี่ อี ปี สองพันสิบห้า นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มาคันที่สองนะคะ เป็น Toyota Revo สองจุดสี่ อี ปี สองพันสิบหก ค่ะ คันนี้ได้เป็นราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็คันถัดไปค่ะ คันถัดไปจะเป็นราคาที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เห็นไหมล่ะคะ ที อาคาเสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะคะ เรามีรถดีๆ รถสวยๆ นำมาให้กับคุณลูกค้าอยู่ตลอดเวลานะคะ หากลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะออกรถมือสองสักคันหนึ่งนะคะ ไม่รู้จะไปที่ไหนปรึกษาใครนะคะ โทรเข้ามาปรึกษาที่ทีอาคาเสรีไทย เจ็ดสิบสาม ได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรข้างล่างค่ะ นึกถึงรถมือสองครั้งใดอย่าลืมนึกถึง ที อาร์ คาร์ นะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ คลิปหน้าจะมีรถอะไรมาดีๆ มาเล่าให้กับคุณลูกค้าฟัง แล้วก็ present ให้คุณลูกค้าดูนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ